เคยสร้างวีรกรรมหรือว่าเคยทำอะไรกับเจ้าเพจเจอร์บ้างครับเพื่อนๆครับของผมเองเนี่ยในยุคที่เริ่มใช้ใหม่ๆ อยากจะบอกเลยว่าโคตรจะเห่อคือเห่อเห่อเห่อมากเห่อขนาดไหนคือตอนผมใช้เนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบสีสีต่างๆนะคือยุคนั้นเนี่ยใครที่ใช้แล้วมันมีสีสันเนี่ยมันจะแบบเป็นที่ต้องตาต้องใจมาก แล้วเวลาใส่ก็คือเนี่ยผมจะเหน็บเว้ยเหน็บเอาไว้แล้วโชว์ข้างนอกเลย คือโชว์ข้างนอกให้คนอื่นได้เห็นเลยนะครับนอกจากโชว์ข้างนอกแล้วจริงๆแล้วตัวมันนะคือตัวกรอบตัวเฟรมมันอะหรือแม้กระทั่งตัวมันเองเนี่ยมันจะมีของผมรุ่นที่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีโซ่อะห้อยจากตรงนี้เว้ยห้อยแล้วก็มันเหน็บข้างเอวอะไรเงี้ยนะครับแล้ววีรกรรมที่ผมทำคือผมเคยเพจหาตัวเองด้วยว่ะอันนี้แม่งเป็นเรื่องตลกมากคือยังสงสัยอยู่ยังงงอยู่ตัวเองอยู่ว่ากูทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรวะคือเมื่อก่อนหน้านี้นะครับคือเพจอะเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วมันตั้งข้อความมันตั้งเราตั้งเสียงมันดัง เราตั้งเสียงข้อความมันเสียงเวลาข้อความเข้ามันจะเป็นเสียงนี้อะไรเงี้ยเราก็อยาก recheck ว่าเฮ้ยสรุปแล้วเวลาข้อความเข้าเนี่ยมันเป็นอย่างไร ก็เลยมีการไปหยอดเหรียญตู้โทรศัพท์อะแล้วฝากข้อความคือโอเปอเรเตอร์ก็ถามว่าฝากข้อความคือเราแบบเอ๊ะถ้าจะบอกว่า test ระบบอะไรเงี้ยมันก็ดูเขินๆไปนิดนึงก็เลยฝากข้อความว่าสวัสดีครับทำอะไรอยู่ ประมาณนี้ฝากข้อความปุ๊บวางหูแป๊บหนึ่งออกมายืนหน้าตู้โทรศัพท์แป๊บเดียวเพจเข้าแล้วก็กดเปิดดูข้อความตัวเองเข้าแล้วก็ดังแบบนี้นะครับอันนี้คือวีรกรรมที่ผมเคยทำมา ไม่รู้เพื่อนๆใครเคยเพจเข้าเครื่องตัวเองแบบผมบ้างหรือว่ามีวีรกรรมอะไรเกี่ยวกับเจ้าเพจเจอร์บางคนจะเรียกแพ็คลิงก์กันบ้างคุยกันหน่อยฮะ